สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายถนนให้ดูนะครับ วันนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เมื่อวานขายไป 6 คัน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้โห เป็น maximum break เลยนะครับ เมื่อวาน <laughs> 2 ทุ่มอ่ะ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ ดีกินข้าวเช้ามานะ ก็เลย ตะลุยแหลกนะครับ นะนั่นแหละได้ข้าวมื้อเดียวแหละแล้วไปกินอีกทีก็2 ทุ่ม <laughs> นะครับผอมเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้าๆอาลุงๆนะครับ ป๋าๆทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนมาดู มาอุดหนุนมา ให้กำลังใจมาดูรถมาซื้อรถจ่ายสดจัดไฟแนนซ์นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน่ารักมากขอบคุณมากนะครับ ที่ยังไว้ใจกัน ผมสัญญานะครับว่าจะเอารถดีๆมาขาย นะครับ ดีๆมาขายนะครับ คันไหน นะครับ ก็จะมีก็ตาจะมีราคาถูกราคาแพงนะครับ ก็ลองดูกัน ก็ไม่แพงหรอกครับ ขายไม่แพง นะครับ ของดีก็ไม่แพงนะครับ ของที่ต้องเก็บงานเราก็ขายถูกนะครับ คันไหนเราร้อนตังเราก็ขายถูกเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยากไปญี่ปุ่นมากเลยครับ <laughs> นี่ก็มาอยู่พาซิโอนะ ชอบแนวญี่ปุ่นมากเลยอยากไปญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ นะครับโหต้องรออีก6 เดือนมั้งเป็นอย่างต่ำ นะกว่าจะได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ไปปีใหม่พอดี <laughs> แพลนตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่าจะไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ได้ไปนะ จนโดนโควิดเข้าไปก็อยู่ยาวเลยนะครับ อยู่เมืองไทยยาวเลยอยากไปญี่ปุ่นไปถ่ายสกู๊ปถ่ายอะไร นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน ร้านอาหารเซนนะครับ อาหารญี่ปุ่นนะเขาก็ ตรวจคัดกรองมีเช็คอิน มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ดีมีการเว้นระยะ มีที่กั้นกระจกอะไรเรียบร้อยเลยนะ แต่ผมอยู่คนเดียวเนี่ยมากินข้าวเนี่ย <laughs> มาเช้าเกิน 10-11 โมง นะอันนี้ก็มากิน ปลาแซลมอนนิดนึงนะครับ หลังจากกิน จานละ 79 69 79 89 อะไรมานะก็มากินจานละ 400-500 บ้างนะครับ <laughs> มาถ่ายรายการ <laughs> ถ่ายรายการอะไรนะ พรุ่งนี้ผมจะลดความอ้วน <laughs> แต่ผักเขาเยอะดีนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับวันนี้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ